เปิดผลตรวจเลือด จบแล้วชีวิตในวงการบันเทิงนางเอกดัง กลายเป็นข่าวโด่งดังชั่วข้ามคืน หลังจากที่มีรายงานว่านักแสดงสาวเกาหลีใต้ คิมแซน KimSaeron ถูกจับกุมในข้อหาเมาแล้วขับเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเธอได้รับการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเรียบร้อยแล้ว และพิษข่าวฉาวดังกล่าวทำให้ซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ต้องถอดคิมแซนออกจากผลงาน ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ KEPCO ยืนยันว่าคิมแซน ได้ติดต่อมาเพื่อพูดคุยเรื่องชดใช้ค่าเสียหายหม้อแปลงไฟฟ้าจากอุบัติเหตุแล้ว ค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านวอน และตอนนี้เธอกำลังดำเนินการติดต่อร้านค้าที่ได้รับผลกระทบเพื่อชดใช้ค่าเสียหายเช่นกัน ล่าสุดสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าทางตำรวจได้รับผลตรวจเลือดของนักแสดงคิมแซนแล้ว จากรายงานไม่ได้มีการเปิดเผยเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ในเลือดของเธอ แต่ผลตรวจอยู่ในระดับสามารถยกเลิกใบขับขี่ได้ และทางตำรวจจะทำการสืบสวนเพิ่มเติมต่อไป ส่วนเส้นทางบันเทิงของคิมแซนจะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอติดตาม